สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคียจะมา รีวิว เอ่อหมูไก่ปลาที่ซื้อมาจากตลาดนะคะ ว่าวิธีเก็บ เก็บไว้ได้กินนานๆ ไม่ต้องไปซื้อบ่อยๆ จะทำยังไงนะคะ มาชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เป็น อันนี้เป็นปีกไก่ ปีกไก่ก็ ซื้อมาแล้วล้างล้างให้สะอาดล้างด้วยน้ำเกลือ ล้างด้วยน้ำเกลือแล้วก็ เอามาแพ็คใส่ถุงร้อน เรามัดยางไว้อย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวแช่ฟรีซไว้ เอาไว้ได้กินนานๆค่ะ สะโพกไก่ สะโพกไก่ก็ล้าง ล้างให้สะอาด แล้วก็ล้างด้วยน้ำเกลือ ก็ทำเหมือนกันนั่นแหละ แล้วก็เอามาใส่ ถุงร้อน แล้วเดี๋ยวแช่ฟรีซไว้ ทำเป็นถุงๆ เพื่อความสะดวกในการใช้ หมูสามชั้น ล้างด้วยน้ำเกลือเหมือนกัน แล้วก็มาใส่ถุง แช่ฟรีซ นี่นะคะ ปลาดุกค่ะ ปลาดุกก็ล้างให้สะอาด ล้างให้สะอาดแล้วก็ อืม ต้องดูให้ดีนะ ตามกระเพาะตามพุงตามเหงือกอาจจะมีเบ็ดตกค้างอยู่ก็ได้ ต้องเอาออกหมดเลยนะ เหงือกก็ต้องเอาออก พุงเขาก็ไม่เอาเพราะว่า กลัวมีเบ็ด พอสะอาดแล้วล้างสะอาดแล้วก็ล้างด้วยน้ำเกลืออีกแหละ แล้วก็มาใส่ถุงเป็นแพ็คๆอย่างเงี้ย แช่ตู้เย็นไว้ เนี่ยเคียซื้อมาหลายอย่าง หมูบดด้วย หมูบดก็มี ก็ เดี๋ยวก็แช่ฟรีซไว้ มีลูกชิ้นด้วยลูกชิ้นหมู เนี่ยค่ะ ทุกอย่าง เดี๋ยวก็ไปใส่ ช่องฟรีซ แล้วก็ สะดวกในการใช้ เพราะว่าถุงหนึ่งเคียก็จะใส่ ใส่เอ่อปลาดุกสองตัวก็ถุงถุงหนึ่งถุงละตัว อันนี้หนึ่งตัว อันนี้หนึ่งตัวได้สองได้สองถุงสองตัว หมูสามชั้นก็ได้สองถุง อันนี้ครึ่งกิโลครึ่งกิโล อันนี้ก็ครึ่งกิโลได้สองถุงเหมือนกัน สะโพกไก่ สี่ชิ้น ถุงละสองชิ้น นี่สองชิ้น แล้วก็นี่สองชิ้น อกไก่หนึ่งชิ้น ปีกไก่มีสิบชิ้น ใส่ถุงละห้าชิ้น นี่ห้าชิ้น ปลาดุก แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ช่องฟรีซกันเลยค่ะ เก็บไว้ได้กินนานๆ เวลาจะทำกับข้าวก็หยิบออกมาทำ สะดวก สบาย เพื่อนๆลองไปทำ ดูได้นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย